สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คลิปวิดีโอแนะนำการตั้งค่า Proxy Server จัดทำโดย ฝ่ายบริการสารสนเทศ สำนักหอสมุดกลาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ การตั้งค่า Proxy Server เป็นการกำหนดค่าอุปกรณ์ ให้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นอกเครือข่ายมหาวิทยาลัย ผ่านเซิร์ฟเวอร์ตัวกลาง แทนการเชื่อมต่อโดยตรง เพื่อเข้าใช้งานฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ครับ
คลิปวิดีโอนี้จะช่วยแนะนำการตั้งค่า Proxy Server ในมือถือสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ในคอมพิวเตอร์พกพาแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊ก และคอมพิวเตอร์ พี ซี ส่วนบุคคล ระบบปฏิบัติการ Mac โอ เอส หรือระบบปฏิบัติการ Windows ครับ
เมื่อผู้ใช้งานเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของตนเอง หรืออินเทอร์เน็ตนอกเครือข่ายมหาวิทยาลัย หากต้องการเข้าใช้งานฐานข้อมูลต่างๆ จะไม่สามารถเข้าถึงได้ เนื่องจากมีการจำกัดสิทธิ์การเข้าถึงฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
การตั้งค่า Proxy บนแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟน สามารถทำได้ดังนี้ เลือกแอปพลิเคชัน การตั้งค่า แล้วคลิกเลือกเมนู Wi-Fi จากนั้นเลือกเครือข่ายที่ต้องการ โดยคลิกที่ปุ่มไอคอนรูปตัว i ทางขวา จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปที่เมนูด้านล่างสุด คลิกเลือกเมนูกำหนดค่า Proxy และคลิกเมนูเลือกกำหนดเอง จะปรากฏช่องให้กรอกรายละเอียดดังต่อไปนี้ เมนูเซิร์ฟเวอร์ให้กรอกชุดหมายเลขรหัส สองศูนย์สองจุดสองแปดจุดหนึ่งเจ็ดจุดห้า หรือ สองศูนย์สองจุดสองแปดจุดหนึ่งเจ็ดจุดแปด หรือ สองศูนย์สองจุดสี่สี่จุดสี่ห้าจุดสองเจ็ด หรือ สองศูนย์สองจุดสี่สี่จุดสี่ห้าจุดสองเก้า ลงไป เมนูพอร์ต กรอกหมายเลข แปดศูนย์แปดศูนย์ ที่เมนูการตรวจสอบสิทธิ์ ให้เลื่อนเปิดแถบการทำงานเป็น On เมนูชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน ให้กรอก I C I T Account และรหัสผ่านที่ผู้ใช้ได้ตั้งไว้ลงไป จากนั้นคลิกเลือกบันทึก เมื่อเข้าเว็บเบราว์เซอร์ จะปรากฏหน้าต่างแจ้งให้รับรองระบบ ให้ยืนยันด้วยการกรอก I C I T Account พร้อมรหัสผ่าน ก็จะสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลได้นะครับ โดยการเข้าถึงข้อมูลไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น e-project e-thesis ระบบจะแจ้งให้ล็อกอินด้วย I C I T Account ท่านสามารถทำตามขั้นตอนการเข้าถึงข้อมูลตามปกติ แล้วท่านจะสามารถเข้าใช้งานฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ได้ เสมือนการใช้เครือข่ายของมหาวิทยาลัยเลยครับ และเมื่อท่านใช้งานฐานข้อมูลฉบับเต็มสำเร็จแล้ว ผู้ใช้ต้องยกเลิกการตั้งค่า Proxy Server ทุกครั้ง โดยเลือกการตั้งค่า เลือกเครือข่าย คลิกที่ไอคอนตัว i เลือกกำหนดค่า Proxy เลือกเมนูปิด แล้วกดบันทึก ระบบจะกลับมาเป็นค่าปกติดังเดิม และผู้ใช้งานจะไม่สามารถเข้าใช้งานฐานข้อมูลออนไลน์ได้นะครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่า Proxy บนคอมพิวเตอร์ในระบบปฏิบัติการ Mac โอ เอส ครับ ที่หน้าเดสก์ท็อปให้ผู้ใช้งานคลิกไอคอนรูป Apple ที่บริเวณมุมบนด้านซ้ายของหน้าจอนะครับ จากนั้นคลิกเลือกคำสั่งการตั้งค่าระบบ จะเข้าสู่หน้าการตั้งค่า คลิกเลือกเมนู Wi-Fi ครับ จากนั้นเลือกเครือข่ายที่ต้องการ แล้วกดปุ่มรายละเอียดที่ด้านหลังนะครับ หน้าต่างคำสั่งจะเปลี่ยนให้คลิกเลือกเมนู Proxy แล้วเลื่อนเปิดแถบคำสั่ง Proxy เว็บปลอดภัย เอช ที ที พี เอส ให้ทำงาน ระบบจะให้ท่านกรอกรายละเอียดดังนี้ กรอกชุดหมายเลข สองศูนย์สองจุดสองแปดจุดหนึ่งเจ็ดจุดห้า หรือ สองศูนย์สองจุดสองแปดจุดหนึ่งเจ็ดจุดแปด หรือ สองศูนย์สองจุดสี่สี่จุดสี่ห้าจุดสองเจ็ด หรือ สองศูนย์สองจุดสี่สี่จุดสี่ห้าจุดสองเก้า ลงไป กรอกหมายเลข แปดศูนย์แปดศูนย์ ในช่องพอร์ต จากนั้นคลิกเลือกตกลง แล้วเปิดเว็บเบราว์เซอร์เพื่อเข้าใช้งานฐานข้อมูล
หน้าจอจะปรากฏหน้าต่างแจ้งให้ลงชื่อเข้าใช้ ให้ยืนยันตัวตนด้วยการกรอก ไอ ซี ไอ ที Account และ Password ที่ตั้งไว้ลงไปนะครับ ผู้ใช้งานก็จะสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลออนไลน์ได้ เสมือนการใช้เครือข่ายของมหาวิทยาลัยครับ และหากท่านใช้ฐานข้อมูลฉบับเต็มสำเร็จแล้ว ผู้ใช้ต้องยกเลิกการตั้งค่า Proxy Server ทุกครั้ง โดยทำตามขั้นตอนเดิมดังนี้ เลือกไอคอน เลือกการตั้งค่าระบบ
แล้วคลิกเลือกเมนู Wi-Fi จากนั้น
เลือกรายละเอียดของ Wi-Fi เลือก Proxy เลือก Proxy เว็บปลอดภัย เอช ที ที พี เอส แล้วเลื่อนแถบคำสั่งเพื่อปิดใช้งาน จากนั้นคลิกเลือกตกลง ระบบก็จะกลับสู่เครือข่ายตามปกติ ซึ่งหากยกเลิกการตั้งค่าแล้ว จะไม่สามารถเข้าถึงฐานข้อมูลออนไลน์ของมจพได้ครับ
มาถึงการตั้งค่าแบบสุดท้าย คือการตั้งค่า Proxy บนคอมพิวเตอร์ระบบปฏิบัติการ Windows สามารถทำได้ดังนี้ครับ ในช่อง Search Windows ด้านล่าง ให้ผู้ใช้งานพิมพ์คำค้นหา Control Panel ลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Control Panel ให้คลิกเลือกเมนู Network and Internet ที่หน้าต่าง Network and Internet คลิกเลือกเมนู Internet Option จะปรากฏหน้าต่าง Internet Properties ให้คลิกเลือกแถบ Connections ด้านบน จากนั้นคลิกปุ่มเมนู LAN Settings ในช่อง Local Area Network หรือ LAN Settings ด้านล่าง ที่ช่อง Proxy Server คลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมหน้าคำว่า Use a proxy server for your LAN ให้ขึ้นเครื่องหมายถูก จากนั้นจะมีช่อง address และ port ปรากฏ ให้กรอกชุดหมายเลข
สองศูนย์สองจุดสองแปดจุดหนึ่งเจ็ดจุดห้า หรือ สองศูนย์สองจุดสองแปดจุดหนึ่งเจ็ดจุดแปด หรือ สองศูนย์สองจุดสี่สี่จุดสี่ห้าจุดสองเจ็ด หรือ สองศูนย์สองจุดสี่สี่จุดสี่ห้าจุดสองเก้า ลงไป
ในส่วนของช่องพอร์ต ให้กรอกหมายเลข แปดศูนย์แปดศูนย์ แล้วคลิกที่ปุ่มโอเคครับ
คลิกปุ่มโอเคสำหรับการตั้งค่า LAN จากนั้นจึงเปิดเว็บเบราว์เซอร์ที่ต้องการเข้าใช้งาน หน้าจอจะแสดงหน้าต่างการยืนยันตัวตน ให้ผู้ใช้กรอก I C I T Account ลงไปเพื่อเข้าสู่ระบบ เพียงเท่านี้ ผู้ใช้จะสามารถเข้าใช้งานการสืบค้นฐานข้อมูล และเรียกดูเอกสารฉบับเต็มได้ เหมือนอยู่ในเครือข่ายของมหาวิทยาลัย และที่หน้าเว็บไซต์ของฐานข้อมูล จะแสดงชื่อมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นการยืนยันว่าเข้าสู่เครือข่ายสำเร็จ หากท่านใช้งานสำเร็จแล้ว ให้ทำการยกเลิกการตั้งค่า Proxy Server ดังนี้ ค้นหา Control Panel เลือก Network and Internet เลือก Internet Options เลือก Connections เลือก LAN Settings นำเครื่องหมายถูกออกจากช่อง Use a proxy server for your LAN คลิกเลือก OK และ OK ในช่อง LAN Settings ผู้ใช้งานก็จะกลับมาอยู่ในระบบเครือข่ายของตนเองดังเดิม และจะไม่สามารถเข้าใช้งานฐานข้อมูลของมหาวิทยาลัยได้
หากผู้ใช้งานประสบปัญหาการตั้งค่าแล้วเข้าใช้งานฐานข้อมูลไม่ได้ ให้ตรวจสอบเบื้องต้นดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบว่าทำตามขั้นตอนตามคู่มือถูกต้องหรือไม่ สอง ลองเปลี่ยนชุดหมายเลข ไอ พี ตามที่กำหนดนี้ สาม ตรวจสอบการกรอก I C I T Account และ Password ว่าสะกดถูกต้องหรือไม่ สี่ ตรวจสอบและเปิดการใช้งาน I C I T Account ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท account ดอท เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอครับ และนี่คือวิธีการตั้งค่า Proxy Server ในอุปกรณ์และระบบปฏิบัติการต่างๆ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรือมีปัญหาในการใช้งานที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ท่านสามารถติดต่อสำนักหอสมุดกลางมจพ เพื่อสอบถามหรือรับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ตามช่องทางต่างๆ ดังนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ